มาเด้อพี่น้อง ตำส้มรอบแลง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ใส่กะปูดอง ดองเองค่ะ ตาแซ่บบ่ มา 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 กินนำกันค่ะ ปลาสวิตเพิ่นสะเอีย บ่ได้ตำหลายนะคะ ตำน้อยๆ แซ่บๆ ค่ะ มา หน้าตาน่าอร่อยไหมคะ
มาจากเกี่ยวข้าวพี่น้อง
ออกกำลังกายเฉยเลย
แซ่บบ่
ปู
กะปูดอง ดองเอง